ทีนี้ DKR โผล่ไปเหรออ้าว
เมื่อวานนี้กลับไปที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะเขาโพสต์ลงบน
อ้าว
story Instagram ส่วนตัว
เอาแล้ว
แล้วก็เช็คอินว่าแบบเนี่ยอยู่แมนเชสเตอร์ด้วยนะ โอ้โหแฟน
เขามีถือมีดอยู่ด้วยป่ะ
ไม่มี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 เขาโพสต์
ไม่มีใช่ป่ะแบบโอนาน่าแบบ
อยู่ที่คอร์ตเทนนิส
เหรอ
แล้วแฟนผีก็มโนกันไปไกลโอ้ย
อืม
DKR กลับมาแมนเชสเตอร์กลับมาทำอะไร คุณจะมาเซ็นสัญญาระยะสั้นกับปีศาจแดงหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ DKR เนี่ยยังเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ยังไม่มีสโมสรไหน
ฟรีเอเจนต์ใช่
แล้วก็ไม่ได้ออกมาประกาศด้วยว่าจะยกเลิกว่าจะไปจะแขวนสตั๊ดจะแขวนถุงมือหรือเปล่าก็ไม่มีแล้วเนี่ยภาพนี้ที่เห็นเนี่ยคือเขาเข้าไปชมเกมการแข่งขันทีมหญิง
ไปที่ไหนอะไรเงี้ยเออเออถุงมือ อ่า
ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะในเกมที่ทีมหญิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเปแอสเช
อืม ในแชมเปี้ยนส์ลีกของฝ่ายหญิงนะอืม
ก็คือ ใช่ก็คือเข้าไปดูด้วย แล้วก็นี่แท็กด้วย แล้วเดี๋ยวพอหลายคนพอมโนมากเลยนะ แต่คือสุดท้ายเนี่ย Daily Mail เขาออกมารายงานว่าจริง ๆ แล้วที่ DKR กลับไปที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้กลับไปคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่
อืม
เขากลับไปจัดการเรื่องบ้าน เพราะว่า DKR เนี่ยอยู่ที่แมนเชสเตอร์ 12 ปีก็มีทรัพย์ส่งทรัพย์สินอยู่เยอะ
อืม
ก็เลยไป
ก็มีบ้านอยู่ที่นั่น
จัดการเรื่องบ้านของเขา ซึ่งบ้านของ DKR ที่แมนเชสเตอร์เนี่ยราคาประมาณ3ล้าน5แสนปอนด์คิดเป็นเงินไทยเกือบๆ160 ล้านบาท
อืม
ที่เข้าไปเคลียร์ทรัพย์สินว่าอาจจะเอายังไงก็คืออาจจะขายบ้าน หรืออะไรก็ตามแต่ปล่อยช่วงปล่อยเช่าอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ครับ นี่มันนักเทควันโดนี่
คะ
<laughs> ไม่ใช่ละ
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
เหรอ นักเทควันโดที่ไปยืนข้างๆ
เออ
DKR นั่นไม่ใช่นักเท
เจน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ควันโด
ดูบี้เจนดูบี้
ไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรออ๋อ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อบูโน่ใช่ไหม
บู
เออ
โอเคโอ
โดบูโด
แต่ก็คล้ายอยู่นะคล้ายมากอ่ะก็ไม่มีอะไรในกอไผ่แค่แบบอ่ะกลับไปแล้วพอไหนๆกลับไปแล้วก็เลยไปชมไปเชียร์เกม
เคโอเค เออ คือ
ของทีมหญิง
คือถ้า DKR กลับไปเล่นให้แมนยูเต็ดนี่คนที่อยู่ไม่ได้คือเทนฮากนะ
ใช่นะฮะ
จริง
คือแบบ
คือ
อืม
เหมือนตบหน้าตัวเองอะนะ
เออมันจะกลายเป็นแบบนั้นไปนะ
เออและที่สำคัญเนี่ยแล้วโอนาน่าเนี่ยคือซื้อมา50ล้านปอนด์เนี่ยยิงยังไง
เออ
แล้วเขาซื้อมาแพงด้วยนะ
เออซื้อมาแพงด้วย
เออ นะอ่ะ
เออ
นะครับ
โอเคต่อไป เฟอร์กี้เหรออ๋อก็คืออดีตมือขวาของเขา
ค่ะ
เรเน่มิลเลนสตีน
อ่า ครับ
เขา
ก็เป็น
ออกมา
ตรงนี้จะ
ผู้ช่วย
สวนทางกับความรู้สึกแฟนบอลไหมอ่ะเขาบอกว่าจุดอ่อนของยูไนเต็ดอยู่ที่คนไหน
เขาบอกว่าอยู่ที่วารานกับคาเซมิโร่
เออ
เฮ้ยมันผิดความมันขัดความรู้สึกไหมอ่ะสองคนเนี่ยเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ด
ไม่ได้พิชชี่ว่าพอฟังสิ่งที่เขาอธิบายอ่ะ
อ่ะเขาเหตุผลเขาว่าไง
เขาบอกว่าอ่ะสองคนเนี้ยง่ายๆเลยคือด้วยสภาพร่างกายด้วยความเร็วด้วยอายุมันช้าเกินไปสำหรับเกมในพรีเมียร์
อืม อืม
ถ้าเทนฮากอยากจะเล่นแบบด้วยเกม pressing ที่ต้องใช้พละกำลังขนาดนั้น
อืม อืม
วารานเองกับคาเซมิโร่เองก็ไม่น่าจะสามารถยืนระยะได้ตลอด
ไม่ได้ตอบโจทย์เออก็อาจจะเป็นไปได้นะช่วงหลังเหมือนมีกาเซมิโร่โดนเปลี่ยนตัวออกอยู่
ใช่อะอย่างเกมล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไง
บ่อยๆเหมือนกันนะ ใช่ไหม
คือวารานตอนมาแรกๆก็โอเคนะ
เออ
กาเซมิโร่ตอนมาแรกๆก็โอเคเหมือนกันแต่ว่าพออยู่ไปนานๆเนี่ยมันเหมือนโดนระบบของยูไนเต็ดกลืนหรือเปล่า
โอเคเลย
ค่ะ
อืม
จนกลายเป็นว่าหลังๆมาในฟอร์มก็หลุดทั้งคู่นะฮะอย่าง
อืม
อืม
อย่างวารานนะในเกมที่เจอกับการาตาสลายเขาก็พลาดนะครับในการเสียประตูที่2อ่ะ
อืม
อ่ะใช่
เออถูกไหม
ก็น่าอาจจะเป็นเรื่องของอย่างมิลเลนสตีนเขามองไปที่ระบบถ้าเกิดว่าทิศเทนฮาก
พี่ชี่ว่า มันมีผลทั้งหมดแล้วอย่างฤดูกาลที่แล้วอ่ะก็จะเห็นว่าเทนฮากอ่ะก็ให้ทั้งกาเซมิโร่ทั้งวารานเล่นทุกเกม
อืม อืมใช่
อืม
เราไม่มีพักเลยไม่มี rotation เลยนะบอลท่งบอลถ้วยเล่นหมดแล้วก็ด้วยนักเตะที่ต้องลงแข่งขันถี่ขนาดนี้มีโปรแกรมทีมชาติด้วย
อ่า อ่า อืม อืม
แล้วด้วยอายุด้วย
อืม
วิธีการเล่นด้วย
อืม
มันก็มีโอกาสว่าที่มันจะกรอบเหมือนกัน
เออเออ
โอ้แล้วอย่าลืมนะฮะฤดูกาลที่แล้วนะวารานเนี่ยเล่นได้กับทีมชาติฝรั่งเศสจนเข้าชิงนะครับเป็น
ใช่ใช่
เออ
ตัวหลักลงเล่นให้กับทีมชาติแทบทุกนัดนะฮะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บมา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
อืม
นะก็ เออไม่ได้บอกว่าสองคนนี้ไม่เก่งเพียงแต่ว่าในวิธีการเล่นของทีมเวลานี้เนี่ย
ค่ะ อืม
สองคนนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์นะอ่า
ครับ
คือถ้าถามส่วนตัวพิชชี่ว่าอาจจะต้องแบบเลือกสักหน่อย
อืมเลือกเกมที่เล่นอะไรเงี้ย
คือเขายังอยู่ใน ระดับที่ดีแหละแต่ว่ามันไม่สามารถเล่นได้
อืม
90 นาทีสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์ได้ไง
ใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่สามารถเค้นฟอร์มที่ดีได้มันจะเหมือนเป็นดันทุรังอ่ะ
อืม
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 พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา